ผมอยู่ต่างโลกอ่ะหมายความว่าไงอ่ะเอ้ยติดบั๊กเหรอ บั๊กนี้แก้ไม่ได้ทุกคนก็คือต้องปล่อยให้เกมจบก็คือเกมจบก็คือเกมจบไปเลยแค่นั้นทำอะไรไม่ได้นะเฮียมัน4-5แล้วมันกดแหลงคอนนะ <laughs> คือมึงกลับมาจากต่างโลกอ่ะมึงไม่เอาเทปมาด้วยอ่ะมึงมาแต่ตัวไม่ได้มึงเอาแต่ค่าประสบการณ์ไม่ได้มึงเอาไอเทมมาด้วยดิเฮียอะไรเนี่ย stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมจริงอย่าโดดเฮ้ยแต่ผมไม่ได้เราต้องไม่โดดทุกคนผมจำ step การเล่นได้ละทุกครั้งที่เราโดดไปเนี่ยเราจะตายโง่ๆทุกรอบเพราะฉะนั้นเราจะไม่โดดไอ้เชี่ยเราต้องตีมังกรนี่หว่าไอ้เชี่ยงงหมดแล้ว เออฮึบ ว้าวนี่ไงมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมมันต้องอย่างนี้เฮ้ยเดี๋ยวตัวโล่ไปเดินต้องไปเดินให้เพื่อนด้วยนะมันจะได้เล่นกันง่ายหน่อยเล่นเน้นคุมกลางคุมกลางไว้ เออสวยครับสวยครับสวยครับทาชิอ่านว่าอะไรเพื่อนอ่านทาจิผมว่าทาจิก็ได้แต่ผมว่าการออกเสียงทาชิมันเร็วกว่าทาจิมันแบบจิแบบทาจิทาจิเออทาชิเฮ้ยระวังทาชิลงไปล่างนะ ว้าว เป็นไงกูบอกแล้วกูฝึกเทรนมาของจริงผมอยู่ต่างโลกครับหมายความว่าไงอ่ะเฮ้ยติดบั๊กเหรอ เฮ้ยทุกคนไบร์ทติดบั๊กว่ะอ๋อที่มันเข้าไปอีกเซิร์ฟหนึ่งที่แบบเล่นอยู่คนเดียวแล้วก็ฆ่ารัวๆเลยป่ะใช่ป่ะ โอ้โหเรียบร้อยมันยังไม่แก้บั๊กอันนี้กันเหรอวะทุกคนผมบอกเลยจบละไบร์ทเล่นไม่ได้แล้วทุกคนหลุดออกแล้วมีใครเคยเป็นว่าทุกคนมันจะเป็นเหมือนว่าเราจะฆ่าเยอะมากแล้วฝั่งตรงข้ามจะเดินเหมือน bot มากเลยทุกคนมันเหมือนว่าเป็นโลกคู่ขนานโลกของการคิดไปเองเราจะคิดว่าเราเก่งมากเว้ยแต่จริงๆคือมึงไม่ทำอะไรเลยเว้ยเชี่ยชิบหายละโอ้โหซวยจัดซวยจัด
สวยจัด
นี่มัน อันนี้ไม่ได้เกี่ยวโลมอนะพี่ก็เคยเป็นเหมือนกันมันควรจะแก้ป่าวะทุกคนทำไมมันทะลุไปอีกมิติเลยวะเหี้ยนี่มันเป็นอะไรเนี่ยวะ multiverse ป่ะเนี่ย
What's happening?
They're starting to come through.
บั๊กนี้แก้ไม่ได้ทุกคนก็คือต้องปล่อยให้เกมจบก็คือเกมจบก็คือเกมจบไปเลยแค่นั้นทำอะไรไม่ได้นะเฮียมัน4-5แล้วมันกดแหลงคอนนะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ไบร์ทมันสู้ใครเนี่ยนี่มึงคือมึงกำลังสู้กับมาหลอดแล้วมึงคิดว่ามึงชนะหรือเปล่าหรือยังไงอะไรวะเนี่ยอ๋อสู้กับมาหลอดในต่างโลกอ๋อแสดงว่ามึงตบมาหลอดอยู่ถูกไหมจะเก็บ5แล้ว <laughs> นี่มันโลกของคนหลงตัวเองนี่นะถ้าเราเป็น main เพนการเล่นแค่นี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราแต่มึงการกลางก่อน เออไอเชี่ยชิบหายละผมจะพยายามรีบจบในอีกโลกนึงแล้วกลับมามึงกลับมาได้หรอก็คือถ้าสมมติว่าเราชนะโลกในจินตนาการของเรามึงก็สามารถกลับมาได้เดี๋ยวก่อนนะถ้ามึงอยู่อีกโลกนึง แล้วมึงได้ยินเสียงกูได้ไงวะเกิดใหม่ทั้งทีไบค์เก็บ5ไปแล้ว <laughs> ไอ้ไบร์ทรีบจบไอ้ไบร์ทรีบจบรีบไปจบเดี๋ยวนี้เผื่อมีความหวังว่ามึงจะกลับมาได้เร็วๆๆไปจบเร็วไปจบเร็วไบร์ทถ้ามึงไม่กลับมามันสู้ไม่ได้ด้วย ไอ้เหี้ยไปแม่งเดินเป็นตัวตายแล้วโอ้ยเหี้ยแล้วตัวละครแม่งอย่างโกงทุกคนแต่ละตัวกูสู้ยังไงวะเนี่ยผมจบป้อมในอยู่เฮ้ยดีดีดีสวยสวยสวยมีหวังนะมีหวังทุกคนอันนี้ไม่ใช่เรื่องร้อนเลยนะบั๊กอันนี้นี่คือมีจริงๆนะฉี่ต้องดันว่ะแม่งเราแม่งไปเทรดสู้ไม่ได้จริงว่ะไบจบมึงเนี่ยไบจบยัง โอเค save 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 เคลียร์ดักเคลียร์ดักเพื่อนเคลียร์ดักผมว่าเรายังมีอีกี้อยู่นะไม่แย่นะ
ไอ้สัส
พอเล่นมาระวังระวังโอ้โหแม่ง skill หมดอ่ะ อาเชีย อาเชีย ถ้ามีไปเราชนะไปแล้วทุกคนนี่ผมพูดจริง อิลูเวียตายอยู่นะบายบายไอ้บายมึงกำลัง mega kill คนอยู่หรือเปล่ามึงกำลังทำอะไรอยู่มาแล้วจริงป่ะบายมาแล้วไปมาแล้วทุกคนไปมาแล้วเดอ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 ไปมาแล้วนายกลับมาจากต่างโลกได้ยังไง ไปสู้เขาไปสู้เขาไปสู้เขา เดี๋ยวนะไอ้ไบค์คือมึงกลับมาจากต่างโลกอะมึงไม่เอาเทปมาด้วยอะมึงมาแต่ตัวไม่ได้มึงเอาแต่ค่าประสบการณ์ไม่ได้มึงเอาไอเทมมาด้วยดิไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยสู้โคตรยากรอไอ้ไบค์ฟาร์มก่อนไบค์คุงฟาร์มไปก่อนไบค์คุงไบค์คุงฟาร์มไปก่อนไบค์คุง ไอ้เชี่ยเอ้ยโอ้โหนิดเดียวเองทุกคนนิดเดียวไอ้เชี่ยมาหลอดแม่งอึดเกินมันไม่ตายวะเฮ้ยตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะ ตายแล้วน่ะใบคมใบคมใบคม นายคือผู้ที่ถูกเลือกไม่ต้องรอดูทุกคนไอ้ Doctor Strange Multiverse เนี่ยเราสามารถดูอันนี้ได้ก่อนเลยนะเฮ้ยดันไปหน่อยดันหน่อยดันมันได้ปิดฉีแล้วมันได้ปิดฉีแล้ว โอ้ my god โอ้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 มันโถมาแล้วมันโถมาแล้วมันโถมาแล้วกับปีใจเมื่อกี้ไฟดับไอ้นี่มันคือมึงไปต่างโลกกี่คนแล้วเนี่ย <laughs> มึงมีไฟดับด้วยเหรอ โอ้เฮีย เฮียเฮียเยี่ยวสูยีโคตรแรงเยี่ยวสูยีแรงจัด
ไอ้สัส
ฮะทำไมมาหลอดมันเถื่อนจังวะทุกคน เออว่ะเราแย่หลอกได้นี่ว่ะ เฮ้ยพอตามเคลียร์ได้เราก็สามารถแย่หลอกๆได้นี่ว่ะลืมไปเลย สวยสวยชี้สวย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  อยู่ดีอยู่ดีนี่คือเน็ตหมดยังมาหมดอีกคนดิ สัตว์ก็มาดิเหี้ย แอคเกินมึงแอคเกินมึงแอคเกิน ฮะ เอลสูมันยิงดักที่ผมพุ่งมาเนี่ยนะแล้วก็ตายเชี่ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยช็อกเลยเหี้ย ดีนะซื้อก่อเกิดไม่ซื้อก่อเกิดกูตายแล้วเมื่อกี้
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
What the fuck? What the fuck? What the fuck? มึงเข้ามามึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงก็มาดิ Help Help หัวจม อย่า จบ ไปจบบ้านเดี๋ยวนี้ เร็วเร็วจบบ้านจบบ้านเตะเข้มเตะป้อมกูเตะเองกูเตะเองหู3 2 1หัวจม ยา เป็นไงเจอเคล็ดลับวิชาหัวจุ่ม รู้ไว้กูเพโนหนึ่งใจร้าวเพโนหนึ่ง นี่ขนาดต่อก่อนนะส่งไบค์ไปฟาร์มที่ต่างโลกครึ่งเกมนะ